ขายส้มตำจ้า ขายรวมมิตรจ้าอร่อยอร่อยสดสดใหม่ๆมาใหม่เลยนะจ๊ะ ขายยำรวมมิตรจ้า ขายส้มตำจ้า ขายจะขายจ้าซื้อไหมจ้า สดสดใหม่ๆร้อนๆเลยนะจ๊ะ
พ่อ
มาใหม่ด้วย
หิวอยู่พอดีเลยอะ
ส้มตำร้านนี้ต้องอร่อยแน่ๆ
เปรียวปากแล้วเนี่ย
ปลาดิว
ไปอุดหนุนกันหน่อย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่ค้าหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย
เตรียมจานไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ
จ้าขายอะไรบ้างเนี่ย
โอเคจ้า
ขายส้มตำกับยำรวมมิตรจ้ะ
ยำเลยจ้าแม่ค้าอันนี้เอาแซ่บๆเหมือนกันจ้าใส่พริกประมาณ5 เม็ดเหมือนกันจ้า
1 2 3
บีบมะนาว
เด็ดเด็ด
โอ้โหบีบมะนาวเป็นไงจ๊ะ
ดังอัสซะ
เอาน้ำส้มตำนิดนึง
ใส่น้ำส้มตำด้วยเหรอ โคกล่วง